They call me Salvo's middle finger.
พังซะแล้ว
คำสาปคำสาป
อืม เซิร์ฟ
The mysteries of space.
เจอกันดีกว่า
Solved a few of them, and there's one more to go.
อ่ะสมบัติสโกสโก
5 second
ขึ้นไปโอ้ขึ้นไป
จำได้มีที่ฟาร์มตรงนี้เหรอ
ก็เจอนี่ก็ได้เนี่ย Survey Camp เนี่ย
That way calls to me.
อ่า
ถ้าไม่อยากสู้ก็
โอ้ไกลอยู่
หลบไงเพราะว่าใน Epic Center มีเนี่ยเห็นไหม
อือฮึ
I hear suspicious activity that way.
วงไกลอยู่ครับใช้ได้เลย
บินไปไหนดี บินแม่งเลย บินออกขวาดีไหม เนี่ย
ได้หมดเลย
Let's head in that direction, darlings.
จะ work ไหมวะเนี่ย เรียง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหน
อุ้ยเฮียทิบหายโคตรแรงเลยไอ้สัตว์ปืนเฮียอะไรวะ
อุ้ย
Clean up,
พี่จะน็อกแล้วก่อน
เฮีย ลบกัน
Recharging my shields.
อุ้ยเกือบ
เดี๋ยวไปหาพี่หยางก่อน มีฮิวมีฮิว
ขอหน่อยขอหน่อย
เฮีย
ระวังนะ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 
ไม่ดีเลยวะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีถอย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 
ไป
ถอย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  ถอยถอยเราไปตรงนู้นไปตรงนู้น
Follow me!
ไปเลยวิ่ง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 
เอาไปแล้ว
Spam bots are shooting at me.
หลบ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  ไป ไอ้เหี้ยยัง14ทีมอยู่เลยไปดีกว่าไอ้เหี้ย เข้าอุโมงค์กัน
เย็ดแม่ไอ้เหี้ย
โอ้ยข้างหน้าก็มี
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะหน้าไอ้เหี้ยถามจริง
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โห
โอ้โหพระเจ้าเอาไปก่อน เอาก่อแตกกันน่ะก่อแตกกันน่ะเอา
ไปไปไป ไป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 
ไงอ่ะโอ้มีนี่มีนี่
ไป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 
ไปแล้วไปแล้ว
มาอยู่ใกล้เรา
เหี้ยอะไรวะเนี่ย ข้างหน้ามีข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โห โอ้ โอ้ ระเบิด
เออช่วยพี่หยางก่อน
ก่อแตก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 
จะไปอย่าง
Get down and health drum.
ต้องเข้าทะลุไปว่ะ
Shields recharging.
ต้องเอามันอ่ะ
มันหนีแล้วมันหนีไป
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยให้ช่วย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 
มา
Unleashing my singularity.
มันอยู่ในห้องเนี่ย ห้องอะไรวะเฮียพูดไปถูก <laughs> เฮียห้องอะไรวะ
มาไป
ห้อง security guard
มา มาไปกระโดดกระโดดมากระโดดมา มามา อัดปะล่ะอัดปะล่ะ
ห้องนี้เหรอ
ชาร์จได้
อุ้ย
ตายเลยตายเลยตายเลย
ตายเดียว
All those numpties are
มีกล้องมีกล้องมี กล้อง
เหี้ยเอ้ย
down for the count.
โอ้ยโคตรดีกำไรกำไรโอ้โห
ตกใจ
โหต้องรีบไปนะพี่
เหี้ย what the fuck
The ring's close, and we've
ต้องรีบไปต้อง
ต้องรีบไปต้องรีบไป
got a whole minute to dawdle.
อะ
รีบไป
รีบไป
โอ้
มีวอลคีด้วย
เหี้ย
ต้องรีบไปแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่เข้ามา
มีมาอีกมีมา
Ring's near, darlings, and we've got a whole 45 seconds of free time.
โอเคไปไปไป
ไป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 
ไปเฮีย
We're in the top half. Couldn't have done it without you, pals.
ไปดีกว่า
Patching myself up a bit.
เฮ้ย คุณใครคุณ สารใครเอาวะ
Optics here, mid-range.
อ๋อ
Far from the ring,
ไปเลยเลยไป
เฮ้ยกี้ไปไหนก็เจอไอ้สัตว์เอ้ยตกใจ
half a minute.
เหี้ย
ไปไปไปจิมเชี่ยโคตรสุดอะเมื่อกี้ รอดได้ไงวะ
Just a tick.
ดีนั่นมีตัวเดียวในถ้ำอ่ะเพราะว่าแม่งหนี
โคตรโชคดี ไปไปดีกว่าไปดีกว่าไปวิ่งวิ่งแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เข้าทางขวาเข้ารูนี้เปล่าเพื่อกันถ้าเกิดเราอยู่เนี้ย เดี๋ยวมันจะมีกลัวทางขวาไงมีทางขวาเรามาเราต้องดันตรงนี้ก่อนเดียวก่อน
ได้เลยได้เลยพี่มา
แล้วค่อยไปตบ
เอ้ยไอตรงนี้อันตรายสุดแล้วไอตรงกลางอะ
ไม่ต้องแล้วเจอได้สัตว์
เดี๋ยวเราต้องถอยว่ะ ตีหนึ่งเลย
ก่อแตก
ตีหนึ่งตีหนึ่งก่อม่วงหมดเลย ถอย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยว่าแล้วมันต้องมาทางนี้ไอ้สัตว์เอ้ย
ถอยไหม ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่า หนีเร็วหนีเร็วไปเร็ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเปิด evac tower ดีกว่า
อะไรวะเนี่ย
จะวิ่งหรือจะ evac tower ผมมี evac tower
วิ่งยาอยู่วิ่ง
ไปเดี๋ยวก่อนนะไปเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตรงนี้มุมตรงนี้เราเล่นได้อยู่รอแป๊บนึง อยู่บนหลังคาอยู่บนหลังคา
มันยิงใส่พี่นี่หว่า
อยู่นี่อยู่นี่ใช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 ่แป๊บนึงแป๊บนึง อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกนะเพราะว่า เราต้องดูให้แบบเราต้องคุมตรงนี้วงเราเล่นได้อยู่
เผื่อมันจะมาถ้าไม่มาก็
ใช่
กำไร
คุมไว้ก่อน
โอ้โอ้ลง เฮ้ยเหมือนมันยิงเหมือน
เฮ้ยข้างในมีไม่ใช่มีตี้เดียวนะ
มันสู้กับใครไม่รู้อะ
มันยิงกับอีกตี้นึงด้วย
แต่เราก็ต้องไปว่ะ อีกมุมหนึ่ง
โอเค แล้วเข้าทางนี้ก็ได้
งั้นเราต้องไปแล้วแหละเราต้องไปแล้ว
คิดว่า ไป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 
บินไหม จะบินไหม
ไม่วิ่งได้วิ่งวิ่งวิ่งทันอยู่
อันตรายนะตรงเนี้ยมีสู้กันนะตรงข้างหน้าเลยตรงเนี้
Spotted a vampot over there.
ย สู้ไปประมาณ
รอวงต่อไปก่อนรอวงต่อไปก่อนดักดูขวา
Care package over there.
โอเคเดี๋ยวผมอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันสู้กันอยู่
Spotted a wee hooligan.
เนี่ยมันจะต้องออกทางนี้ไอ้ตี้นั้นน่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยสู้กันอยู่เนี่ย
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะ
น่าเห็นแล้วไกลๆ
Numpty spotted!
ตรงนี้มีนะตรงเนี้ยเพิ่งสู้กันเสร็จเลยหลังใต้สะพานเนี่ย
สอง
เนี่ย
มันหัวสลิงละบนหัวสลิงละบนหัวสลิงเป็นตรงสะพานละ
สามเจอแล้วลิงไปแล้วลิงไปแล้วลิงไปแล้ว เฮ้ยมีข้างหลังอยู่นะมีคนตามอยู่นะ
นี่
ตามมัน
Enemy rather close. And we're shooting.
เฮีย ตรงนี้
ใกล้เหรอ
มันหลบไปคนนึง
There's an idiot.
งั้นเล่นไปเล่นไปพี่ดูขวาให้ไม่พอออกไม่ไหวบอก
นี่ กอดแดงด้วยเฮีย
Spam bots are shooting at me.
1 minute. Rings nearby.
มันไส้ว่ะพาอันติไปแล้วอู้
Unleashing my singularity. Grenade deployed.
ไอ้เหี้ยกระสุนกูเต็มที่เลยไอ้สัตว์
Shields recharging.
นี่ข้างล่าง ปอดแตก
เฮ้ย
มันลงไปแล้วใช่ปะ
อยู่ตรงคอน
อยู่ใต้สะพาน
เฮ้ยมานี่ดิจริงด้วยไอ้เหี้ยทางขวามีตีหนึ่งที่มันยิงตามตูดมา ตีตามตูดไอ้
Eyes sharp.
เหี้ยสลิงไปอะ
The ring's near and closing in 30.
ถอยอ่ะพี่
ออกมาจากทางนั้นจริงด้วย
จะมี ฮิชมีแหวนนะ
ได้
พร้อมบินพร้อมบิน
นี่
เฮ้ยแต่ว่า
มีแต่ฮีชิวเลย
ไอ้เหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย โอ้โหมันต้องบินแล้วหรอมั้ง อยู่นู่นอยู่ไหม
Enemy that away.
มันอยู่
ผมว่าตรงนี้
แต่พี่ยิงไม่ได้เพราะว่าแม่งเห็นเหมือนเห็นละ
ไอ้เหี้ย
นี่ไง ไอ้เหี้ยนี่มันส่องกูไอ้สัสเราต้องเข้าไปหามันนี่หว่า
เนี่ยมันยิงจากแต่ที่จะลองหลบ
ข้างล่างใช่
มัน ยิงจากข้างล่าง
Spotted a numpty over there.
คอนเทนเนอร์
เหี้ย
งั้นก็ต้องดันเข้าไปหน่อยดันเข้าไปหามันเลยตี้เหี้ยเนี่ย
ไปแต่ข้างในมันแม่งจะได้เปรียบนะเนี่ยในเมืองอะ
ไม่เป็นไร
เราอยู่บนเขาอะ
นี่เห็นปะมันอยู่มันเห็นนั่นน่ะมันเห็นเอ้ยมีข้างล่างนี่ด้วย
โห
แต่ไปขวาได้อยู่นะ
พี่ดันนี่ก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยมีไอ้นี่
เฮ้ยมันกำลังสู้กันอยู่กำลังสู้กันอยู่ มันกำลังนี่กันอยู่
เฉีย
ค่อยๆเข้า
แล้ว
เจ็ดตี้
เอาไปแล้ว
นี่ โหนี่มันเลงเราอยู่
Oh my.
นี่นี่นี่
พี่ไม่ดี
นี่นี่
มันเลงเราอยู่
มันยังอยู่เลยยังไม่ทันได้ยิงเลยเนี่ย เนี่ยอยู่นี่กัน
ระวังนะระวังนะเจ็บมันนะเจ็บนะเจมเฮ้ยจิม
จิม
หลังหินนี้เล่นได้หลังหินนี้เล่นได้เฮ้ย
ถอยก่อนถอยจิมถอยจิมถอย
โซนเราอยู่โซนเราอยู่ มีคนอยู่ในบ้าน
โหอันตรายมากเลยอ่ะ
ส่องเราอยู่
นี่ไง สู้กันเต็มเลย เนี่ยตรงนี้
There's an Egypt.
โหโคตรพ่อโคตรแม่สับกระสุนเปลืองเลยเมื่อกี้ที่ใช้ โลบ้า
ระวังบ้านด้วยนะระวังบ้านยิงจิมนะ
บ้านเนี่ย
วันนี้มันยิงจาก
นี่เนี่ยบ้านเนี่ย
มันยิงจากตรงนู้นมันยิงจากตรงนู้น
มีนี้ด้วยยิงกันอยู่
Numpty there. This could get interesting.
ทุกทางตอนเนี้ย เชี่ยแล้ววงมาตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยแต่ผมหลบตรงนี้ได้
วงนะรถตรงนี้รถน่าจะอยู่ปะวะเช็คก่อนรถอยู่วงปะ
รถอันตรายพี่ รถอยู่วงเลย
รถอยู่วงหน่อยนึงได้ อยู่
Spotted what we science folk call
แต่ออกไม่ได้เดี๋ยวประเด็น
a baddie.
ถ้าสะพานมันมีใต้ดินปะวะสะพานมีข้างล่างปะ
สะพานอ่ะ โอ้ต้อง
สะพานแล้วมันมีข้างล่างอีกทีปะ
มีแต่ว่ามันต้องไปตรงเนี้ยมันต้องไปตรงเนี้ย
มีด้วย
Oh my,
อุ้ย ศัตรู
an enemy.
ตัวอยู่เนี่ยตัวอยู่นี่
โอเค
หลบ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Shields recharging.
ขวามันไม่มาหาเราใช่ไหมเนี่ย
ไม่อันตรายพี่ยังอยู่เห็นไหมมันบินแล้วบินแล้วบินแล้ว
ขวามันไปเล่นกับทางนู้นแล้วมั้ง โอเค
บินมาแล้วข้างขวา
Oh my, an enemy care package over there.
เชี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
ค่อยๆค่อย
มันยังอยู่นะ
โหเนี่ยแม่งแคมป์เลยตัวเนี้ย
มาหาเราแล้วมา
เออแค่ไม่อยู่นะ
แล้วมาแล้ว ออกมาเป็นพวกมา ใกล้ๆเราเลย
Spotted a wee hooligan.
วน
นี่ไง อุ้ยเชี่ยหลบ
เจอกันเองยิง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 กันเองน้องตัวหนึ่ง
อยู่บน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 ไว้
เฮียมีแต่ปืนระยะกลาง
คอแตกด้วยไอ้เหี้ย
แม่งหนีไปแล้วคนหนึ่ง
คนนี้มานี่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว กระสุนมันจะหมดละ
มีคอแตก เจ็บ
Being shot at.
เฮีย
Recharging my shields.
มาทางขวาพี่นะ
เออไปขวาอยู่
ตายตัวหนึ่งว่ะ มีนี่เจ็บมีประตูบ้านออกมาแล้วบ้านออกมาบ้านออกมา
โดนข้างล่างโดนตรงนี้โดนตรงนี้โดน
Numpty right here.
ไปแล้วโอ้โหเฮีย มาลอยมาลอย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 
หลังรถกูหลังรถกูไม่โดนไม่หลังรถกูไม่โดน
ลอยลอยลอยปุ๊บ
มุมพี่เล่นได้อยู่แป๊บนึง
โอ้โห
เฮ้ยมุมพี่เล่นได้ว่ะเฮียเอาจริง
โอ้ยติด
หน้าพี่เลย
เอามา
เออหาพี่ยังไง
ไปพี่ไปหนึ่ง
Recharging my shields.
แต่เล่นยากเล่นยากเล่นยากอยู่บนเขา เนี่ยเอามาซ้ายเอามาซ้ายมาซ้าย
I shot.
ไม่มีข้างนอกมีข้างนอกยิงมีข้างนอกยิงมีข้างนอกยิง
ระวัง
Enemy rather close.
เดี๋ยวระวัง
บังกะลอนะนั่นนะ
บอกกันรอตัวเดียวระวัง นะ
I need a wee rejuvenation.
จีระวังอย่าเข้าไป รอไม่สู้กัน โอเคท่าน หุ่น
There's a wee jet.
เฮียมีชิวอยู่วะแต่จะหมดว่ะ
Broken enemy.
ผมไม่สู้อยู่ข้างใน
อยู่ในท่ออยู่ในท่อ
ไอ้เหี้ยผมเจ้าศูนย์
เฮ้ยเฮีย
เอจี้ผมจะหมด
There's a wee numpty.
โอ้ยตรงนี้อันตรายตรงสะพานเห็นไหม ลบ
อยู่ในตึกอยู่ในตึกอยู่ในตึก
My shields.
ลงนี้ลงนี้ เหี้ยละ ตรงสะพานที่หนึ่งเลย
ในตึกอะยังนั่นอยู่
ใช่ใช่ตรงสะพานตรงนี้ที่หนึ่ง
Hooligan on top of us.
ไอ้เหี้ยไม่มีเกาะเอ้ยไม่มีกระสุนแล้ว
โอ้ย
อย่างเงี้ย
โอ้ย
ล้มหนึ่ง
เจ็บว่ะไม่มียา
พี่เอ้ย
เฮ้ยโอ้โหน็อกเลยกูว่าแล้วไอ้สัตว์
อุ้ย จิมชุบ
Taking damage.
ไม่มี ไอ้นี่แล้วอะ
Recharging my shields.
ผมมี
ไอ้เหี้ยเซลล์อะสัตว์เอ้ยเหลืออันเดียวอันสุดท้าย
เซลล์ผมเหลือแค่ มาแบ่ง มาพี่ผมก็หมดแล้วนะ
อันนี้มีอยู่ โอเค
ผมหมดแล้วนะเนี่ยถ้าหมดเนี่ย
โอเค
ไม่มีละ
มากำลังยิงกันเองอยู่
สองตี้ยิงกันเองสองตี้ยิงกันเอง
อยู่ในท่อมั้งอยู่ในท่อ
ใช่ใช่
หมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไป
ยากูหมดแล้ว
Unleashing my singularity.
เฮ้ยเหลือที่เดียวไปลุย
นี่
มันล้มอยู่มันล้มอยู่
ขวาอยู่ขวาขวา
ขโมยนี้ตรงนี้ขโมยคนหนึ่ง
เอาตัวหนึ่งแล้วน้องตัวหนึ่งน้องตัวหนึ่งโอเคน้องตัวหนึ่งสวยโอ้โหมาดูว่ะ
โอ้ ยอดสิวะ
โอ้โคตรคนเลย
โอ้สะใจว่ะจะแม่สุดยอดเลยครับ ยุทธวิธีอ๋อ เดินทางทั่วโลก
You are the Apex Champions.
<laughs> เดินทางทั่วโลกอะเฮียแบบ โอ้ตอนแรกคิดว่าตายแล้วตอนนั้นที่เราลุมอะ รอดเฉย
นะค่อยๆค่อยๆเข้าเหี้ย
ตรงนี้ดีวะ สุดยอด
อ๋อ
สองตี้โอ้โหเฮียมาเลย
เฮ้ยมาไงอ่ะมาไงอ่ะน่ะ
สองตี้ตรงนี้
Spotted a numpty over there.
มาหาเราตีหนึ่ง
อีกตี้นึง มาหาเราตี้นึง
มาหาเราตีหนึ่ง
ใช่เลยใช่เลยแม่งลงที่เดียวกับเรา
Hey,
เอ้ยโอ้โหเฮีย
enemies dropped down here.
แม่งต่อย
Killed an enemy shield.
Broke their shield.
ไอ้ AFK เหรอวะ
ขอแตกตัวหนึ่ง
อ๋อ
Enemy down.
Arcstar out.
มันนี่เจ็บมากข้างในเจ็บมากข้างในเจ็บมาก
แล้วพี่ต้องโดนหรอ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
Fighting.
Listen up, the ring be closing it.
Shields recharging.
ไหนวะ
อีกตัวหนึ่งอะบังกะลอหายไปไหนแล้ววะเฮีย
มันลง มันตกลงไปข้างล่างพี่ผมได้ยินเสียงมันเดิน
Reloading.
แต่เก็บของเก็บของเก็บของ
เฮียปืนรู้จัง
นี่เอาใครเอายาใหญ่ไหมอ่ะ
มาครับ เฮียเอาเก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยเทรดกัน
Safety first safety first
Pass me that shoot. Health drone here.
เฮ้ยเดี๋ยวให้โดน
ลูกสุนหมดแล้วนะของพี่อะ พี่ไม่มีปืนด้วยสัตว์
เหมือนกัน ผมมีแค่ 20 กับโมเซมบิกอะ สุดยอดอะ
พี่มีปืนกระบอกเดียวอีลูกของ Energy ก็ไม่มี
อาจจะต้องไปทางอื่นว่ะเฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ยังไงมันจะไปชุบ
เนี่ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
มันจะไปเอา โอเคสวย
ล้มล้ม
ขอ finish พี่ขอดู
โอเค
ด้วยดูเพื่อนดูเพื่อนไม่มีเพื่อนมีคนเดินมา เฮ้ย
ข้างหลัง
นั่นไงนั่นไงนั่นไงข้างหลังอ่ะ
ก็คือได้บอก
มากระรอ
You seem a bit dense.
ไหนวะ เราไปเราไปเราไป
โอ้ยเนี่ยต่อช่วย
โอ้โหสวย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 
เชี่ย
Darling,
ดีมาก
plenty of fight left in you.
จะต่อย
All those bomb pots are down for the
อะไรวะ
โอ๊ย ไอ้จิมมันเอื้อ
เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะบ้า
มาโดมไข่แตก
เนี่ย
โดมไข่แตก
New kill leader. Go and watch out.
โอ้โหนี่ไงมัน
เฮ้ย
มาตามหลังเราพอดีเลยมันชุบที่เราผ่านมา
ข้างบนเนี่ย
Target spotted.
ชุบตรงไข่แตกอะ ไข่แตก หรือว่าวงมันจะจบว่าวงไปจบตรงนี้แน่เลยวะเนี่ยตรงกลางเนี่ย
That way he calls to me.
ไม่ตรงกลางก็บ้านแถวบ้านเรา
ไปเอา Phoenix Kit ป่ะ
พี่มีละเอาเลย
มีแล้วไม่เอาไปเลยไปเลย
เอาดิกูมีสองอันเนี่ย
เฮ้ยจริงด้วย
มา
เออ
แม่งค้าของอยู่ เล่นแม่งไอ้สัตว์ มันไส้
Looks like a care package is
ปั๊มยาดิปั๊มดิปั๊มดิ
ปัญญาอยู่
ปั๊มดิกดดิเฮ้ยใช้เกาะม่วงว่ะ
เออใช่กล่องม่วง เห็นละ
Spotted what we science folk call a baddie.
เฮ้ยมีคนมารออยู่แล้วไอ้สัตว์มีคนมารออยู่ในวง แล้ว
Hey, watch my back, pals.
จะรอให้ มันสู้กันก่อนป่ะพี่
น่าจะไปเล่นบ้านนี้
There's a new kill leader out there.
แหละตอนแรกไม่เป็นไร
รอให้มันสู้เองป่ะล่ะ
เออรอก่อน
มาทีมาอยู่ด้วยกัน เฮ้ยมีโอ้โหไม่มีเคเบิล นั่นแหละไอตัวบนอะ
Spotted a bomb pot over there.
โอ้โหอยากยิงว่ะแต่แม่งปืนระยะประชิดทั้งนั้นเลย
มีสองตัวเองเหรอ
ผมว่าน่าจะ3ตัวหนึ่งอาจจะอยู่ตรงอื่น
ตัวนึงหายไปไหนวะ
ตัวหนึ่งอาจจะอยู่ตรงอื่น
เดี๋ยวให้มันเล่นไป
ปล่อยมันเล่นไปปล่อยมันเล่น
เราอยู่ข้างหลังมันยังไม่รู้ <laughs> เฮ้ยวงเรา
ลองอย่าให้มันเห็น
Your bahookies in the ring, please.
อย่าให้เห็น เราค่อย
เราจะวิ่งเข้าไปยังไงถ้าเราจะวิ่งเข้าไปหามัน
วิ่งอะ ซ้ายอะ
แต่ขอบวงอยู่ได้อยู่ขอบวงได้อยู่ต้องรอวงต่อไปอย่างเดียว
ออก เนี่ยออก
Let's head in that direction, darlings.
ซ้ายไปได้อยู่
รอก่อนเฮียมีสไนนะไอ้สัตว์
แม่งมีไคเบอร์เฮีย ยังเดือดแล้วขอบ
นี่ไงเจอแล้ว ได้วะไม่ได้อะไม่เอา ไม่ดี
อยากตุ๋ยมากเลย
ใจเย็นนะอย่าเดี๋ยวมันเห็นจิม
ลองมันเห็นนะ
อยากยิงมากเลยระยะได้ยิงเลยเนี่ยระยะไรเฟิลเลยตอนเนี้ย
ปล่อยมันซุบปล่อย รอให้มันยิงเองก่อนให้มันยิงเองก่อนให้มันปลายปวงกัน
ที่กู
เราค่อยแบบว่าเก็บที่หลังไง อยากยิงกันแหละ แต่ปืนไม่เอามันหน่วยวะ
เออแต่ปืนรวมหน่วยอะไรเงี้ยน่ายิงมาก
มันลงไปแล้ว
จะยิงว่าจะยิงว่าแต่พี่อยู่กล่องนี้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไปลงมาแล้วลงมาแล้วเห็นลงแล้ว อืมปล่อยก่อน
เดี๋ยวมันจะไม่นิ่งเลยลองนะ
เคเบิลด้วยเฮีย
ยิง แล้วหลบ <laughs> ยิงแล้วหลบ
มันรู้อยู่แล้ว
เฮ้ยมีคนมาครับ
Spotted an enemy over there.
ใกล้ครับผม เสียงเปิดประตู
ชิบหายแล้ว
ได้เสียงเปิดประตู ใช่ ได้เสียงเปิดประตู นี่ไงเจอแล้ว
I got a hooligan over here.
ข้างนอกข้างนอก
ข้างใน
Being shot at.
โอเค
ไอ้เหี้ยปากไม่ตรง
โอเค ระวังระวังระวัง
เอามา
ครับเจอวาง
มันยัดระเบิดมันยัดระเบิดเอาออกมา
ไป เอาละ
Taking a wee bit of damage.
เอาละเอาละเอาละ
Shields recharging.
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
Enemy here.
ข้างบนข้างบนบนหลังคาบนหลังคาระวัง
เติมมาเติมต่อ
ฉันน็อกตัวหนึ่งมันก็รอ
ผมอยู่ข้างล่างละ
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
โอเคดังนั้นผมเติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
นี่เหรอ เยี่ยม
Shields recharging.
เติมพลังก่อนไอ้เหี้ย skill cooldown ไอ้เหี้ยเอ้ยมันจะเห็นกูอีกข้างล่างข้างล่างไอ้เหี้ย พี่ฟิวคนเดียว
เออช่วยมึงก่อน
จิ มมันเห็น
เออ
เชี่ยสัตว์เอ้ยเหี้ยฟิวโคตรเกลียดแม่ง อยู่ข้างในบ้านนะฟิวอะ
Shields recharging.
ตายยังไม่รู้ เหมือนจะยังไม่ตายนะฟิว
ไม่ชุบเพื่อนนะไม่ชุบเพื่อนนะที่พี่ไอ้นี่ไว้อะ
อยู่เลยอยู่ ก่อแตกหนึ่ง
พี่
เชี่ยอีกที อยู่ไงอยู่ไง
Singularity deployed.
เนี่ยลุงหน้าหลัง ได้อยู่ได้อยู่เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
อยู่ไหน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 
Aye.
อยู่นี่ข้างหลังมึงไงเจมส์ข้างหลัง
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยวคนเดียวคนเดียวอยากช่วยได้อยู่โอเคสวย
หมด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  รีบเลย
เดี๋ยวฮิวก่อน
รีบเลย ใจเย็นใจเย็น
ทันอยู่ยี่แบบวิทันอยู่
ในวงในวงในวง
ชิบแม่ไอ้สัตว์
เฮียเมื่อกี้แอบ <laughs> พอดี
มันรู้นะตีนั้นอ่ะ
เฉย
ขอชิวหน่อยดิวะเฮียไม่มีชิวเลย
นี่
Shield cell here.
เฮ้ยมันยิงกับตี้อื่นอยู่โอ้โหยังเหลือตั้ง5ตี้พี่ นี่ชิวเซล
ใช่ดิ
Shield cell here.
เอาหน่อย
เปลี่ยนละไอ้สัตว์
ไหนบอกว่า อืม
Hostile over there. Light ammo here.
ไม่มีอันตีแล้วนะอ๋อพี่ออกมาได้ไหมวะ
อยู่ตรงบน
เฮ้ยมันชุบ
เฮ้ยมันมี
หลังคานี่
ชุบชุบมันชุบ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 มันคนชุบ
คนมาครับ น็อก
โอเค เอาให้ตายเอาให้ตายเออ
มีคนลงมามีคนลงมาแล้ว
Hooligan.
ลองเด้อเดี๋ยวผมแยกไปอย่างนี้
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวตรงนี้
เกาะแดงด้วยไอ้เฮีย
เฮ้ยอยู่นี่
กอดทอง
เฮ้ยมีคนตกอยู่ข้างล่าง
Tossing thermite. Another squad popping
ชัดเลย
ตาย
the
พี่ขึ้นมา พี่ขึ้นมา โอเค
ไม่ได้ไม่ได้พี่เล่นได้พี่เล่นได้
จีนระวังจีนหลบก่อน
ปั๊มเกาะก่อนระวังนะระวังนะปั๊มเกาะนะ
จีนหลบก่อน เอาก่อนด่วน
Shield being shot.
เฮียเอ้ย สัตว์ โอ้เฮีย
น็อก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 
ตัวคู่
Rejuvenating.
ก็มีข้างในบ้านมีข้างในบ้านอีกข้างในบ้านแล้วข้างบนบ้านเลย
Pulling the trigger.
เนี่ยในบ้านตรงนี้ประตูนี้
พี่เอา
Enemy here.
ข้างบนก็มี
ไปไปไป
แล้วมันชุบแล้ว
ชูเพื่อนชูเพื่อนเฮ้ยมันโดนอยู่มันโดนอยู่
นี่ไง เข้าชาร์จนะ
โอ้ยเฮียเอ้ย โอ้โหเฮียตายแล้วว่ะ ไอ้สัสเอ้ยโอ้มานี่แล้วเด้อเฮีย
ไปแล้วไปเลย
จิมชุบชุบ
สวยสวยที่นี้หมดไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ใหญ่ใหญ่
ชุบชุบไปอย่าง
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ดูงานฮะ
เฮีย วงจะบีบแล้ววงจะบีบแล้ว
แต่กู
ขอสับเกาะ
ซิกแซกอยู่
เฮียเอ้ยแม่ วงสุดท้ายวงสุดท้ายเลยตีหนึ่งตะเกียบมันเป็นลาโลบ้าโลบ้า มันบ้าไปนู่นแล้ว
นี่นี่
นี่ พี่อยู่ตรงกลางวงนะพี่อยู่กลางวง
ไป
Thermite out.
โน้นคนเดียวด้วยคนเดียว
Grenade deployed.
คนเดียวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Numpty right here.
แม่งเอ้ยวับนี่วับนี่
คอแดงคอแดงคอแดง ตัวเดียวตัวเดียว
เออเรียบร้อย
โอ้
เหี้ย
ไอ้เหี้ยสองรอบว่ะ
เฮียเล่นกับกูเหรอตะเกีย
บ้าบอที่หนึ่งสองรอบบ้าบอแล้ว
ส องรอบไอ้เหี้ยโอ้ โห
เหี้ยบ้าบอศาสตร์
สัตว์เอ้ยโคตรเดือด
You are the Apex Champions.
ยังไงสุดยอด
โอ้
พลัง
ไอ้เหี้ยปวดตาเลยกูจ้อง
อืม
แล้วคอมผมมันเริ่มมันกากไปแล้วไม่สะดุดใช่ไหม แบบ
โอ้เหี้ยสุดตีนแล้ว
โคตรเดือดเลย อย่างเดือดอะครับ